การกระทำอันไม่เป็นธรรม หมายถึงการกระทำใดๆที่กฎหมายบัญญัติให้ถือว่าเป็นการกระทำอันไม่เป็นธรรม อันเป็นการกระทำที่ไม่สมควรด้านแรงงานระหว่างฝ่ายนายจ้างกับฝ่ายลูกจ้าง โดยมุ่งหวังจะกลั่นแกล้ง เอารัดเอาเปรียบ ทำให้เสียหาย หรือทำลายอีกฝ่ายหนึ่ง ให้เกิดความท้อถอยในการใช้สิทธิ์ต่างๆ ตามกฎหมายว่าด้วยแรงงานสัมพันธ์ หรือการคุ้มครองแรงงาน พระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด บัญญัติการกระทำอันไม่เป็นธรรมไว้ในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง และมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม มีวัตถุประสงค์เพื่อคุ้มครองลูกจ้าง องค์กรลูกจ้าง และผู้ที่จะใช้สิทธิ์ต่างๆ ตามกฎหมายแรงงานสัมพันธ์ กฎหมายคุ้มครองแรงงาน และกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ผู้เสียหายจากการกระทำอันไม่เป็นธรรม ประสงค์จะร้องเรียนเพื่อให้แก้ไข หรือชดใช้ความเสียหาย สามารถยื่นคำร้องกล่าวหา ต่อคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ ภายใน หกสิบ วัน นับแต่วันที่มีการฝ่าฝืน ผู้เสียหายสามารถยื่นคำร้องกล่าวหาได้ที่กลุ่มงานคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ สำนักแรงงานสัมพันธ์ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หรือสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศ คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ เป็นคณะกรรมการตามกฎหมายแรงงานสัมพันธ์ ประกอบด้วยผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง และฝ่ายกลาง ที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ มีความรู้ ประสบการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ กฎหมายแรงงาน มีอำนาจหน้าที่ วินิจฉัยชี้ขาดการกระทำอันไม่เป็นธรรม และออกคำสั่งภายใน เก้าสิบ วัน นับแต่วันรับคำร้องกล่าวหา โดยคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ จะดำเนินการสอบข้อเท็จจริง โดยให้ความเป็นธรรม ให้โอกาสแก่คู่กรณีทั้งสองฝ่าย ชี้แจงแถลงเหตุผล หรือแสดงพยานหลักฐาน เพื่อให้เกิดความเป็นธรรม และเป็นที่ยอมรับของคู่กรณี